สวัสดีครับผมวันนี้กับผมนะครับผมเช่นเดิมนะครับผมกัสกาผมช่องสำหรับที่มาพูดคุยวิจารณ์หรือเรื่องที่เกี่ยวข้องสื่อต่างๆนะครับเช่นอนิเมะและหนังครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นอนิเมะนะครับผมก็เป็นคนที่รีวิวตอนครับวิจารณ์แบบตรงครับดีแยกแยกครับวันนี้กับรายการที่มีชื่อว่า3ตอนแรกเป็นไงบ้างฮะนั่นเองครับผมก็จะเป็นรายการที่เราพูดถึงความรู้สึกอนิเมะนั่นเองครับผมในช่วง3ตอนแรกนะครับผมว่ามีดีมีแย่มีจุดน่าสนใจตรงไหนกันบ้างนะครับผมโดยใช้หลักการ 50-50% ครับผม 50% การรีวิว 50% คือความรู้สึกหลังจากรับชมนะครับผมโอเควันนี้กับการพูดคุยอนิเมะในซีซั่น Winter 2024 ช่วง 3 ตอนแรกเช่นเดิมนะครับผมก็จริงๆแล้วตอนนี้คือใกล้จบแล้วนะครับเหลือแค่ 3 เรื่องแต่ว่าอันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าผมขออภัยที่ทำช้าเนื่องจากว่าในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาผมได้ไปเที่ยวครอบครัวแล้วก็พักผ่อนร่างกายตัวเองทำให้ในการทำ3ตอนแรกค่อนข้างที่จะล่าช้าไปประมาณ 4-5 วันเลยนะครับผมก็กราบขออภัยแล้วกันละปงนะแล้วก็เรื่องที่ผมทำ3ตอนแรกนะตอนนี้น่าจะเป็นเรื่องที่บางเรื่องอาจจะมีครบ4ตอนแล้วอันนี้ก็กราบขออภัยที่ทำช้าด้วยเนื่องจากว่าเวลาพักส่วนตัวผมนะนี่ต้องเข้าใจกันด้วยนะครับโอเคตามนั้นนะแล้วก็ผมพูดถึงซีซั่น Winter เลยกันซีซั่น Winter สำหรับผมเป็นซีซั่นที่แบบน่าเบื่อมากครับผมเป็นซีซั่นที่แบบมีอนิเมะดีๆน่าสนใจจริงมันแค่ไม่กี่เรื่องครับเหมือนกรณีเดียวกันกับ Summer 22กับไอ้ Summer 23กับ Winter 23ปีที่แล้วที่ผ่านมาเลยครับมันไม่แทบไม่ต่างกันเลยจากความรู้สึกนั้นอ่ะและกลายเป็นแบบถ้าเราเทียบกับ Winter 23ที่มันน่าเบื่อเหมือนกันมาเทียบกับ Winter 24ปีนี้ก็รู้สึกว่าโอ้โห Winter 24แย่กว่า Winter 23อีกอะในมุมมองผมนะครับตอนนั้นแต่ว่าอันนี้ก็ต้องเราดูว่าอนิเมะแต่เรื่องนั้นมีความน่าสนใจแค่ไหนนะครับส่วนเรื่องที่เหลือหลังจากนี้นะครับโอเคครับถ้าชอบกดไลค์กดติดตามได้นะครับแล้วก็ขอฝากเชิญด้วยนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับ สำหรับการติดตามการเสมอมาครับขอฝากช่วยน้อยของวงการนี้นะครับขอบคุณมากครับผมโอเค วันนี้นะครับเรื่องที่21นะครับเหลืออีก3เรื่องสุดท้ายนะครับกับอนิเมะที่เกี่ยวข้องกับแนว original ครับผมมาเรามาพูดถึงแนว original อีกหนึ่งเรื่องนะครับกับอนิเมะแนวแอคชั่นไซไฟหุ่นยนต์หรือเปล่านะครับผมกับเรื่องราวนะครับผมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของนักบินกองทัพสหรัฐนะครับผม ตัวของขับไททันออเตสนะครับที่หุ้มเกราะคล้ายมนุษย์ได้พบกับ ตัวของนักบินฝีมือเลยจากญี่ปุ่นนะครับผมก็เป็นซีรีส์แนว ขับหุ่นยนต์นะครับซีรีส์แนวขับหุ่นยนต์ real ๆเรียกว่ามีเรื่องราว การขับที่เรียกได้ว่าน่าสนใจใช้ได้เลยนะครับผมก็โอเคก็ไม่เสียละครับผมเราจะพูดเลยนะครับผมกับเรื่องที่มีชื่อว่า Yuuki Bakuhatsu Bang Bravern ครับตามนี้ก็ไม่มีชื่อไทยนะครับเพราะรู้จักไม่มีลิขสิทธิ์ไทยนะก็เรื่องนี้นะครับ Bang Vert นี่เป็นเรื่องที่ในตอนแรกเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องที่เอ้ยมันอาจจะเป็นเรื่องแนวที่อาจจะถึงขั้นแบบมันเป็นแนวแบบหุ่นยนต์ที่ real อะไรกันประมาณนี้ในมุมมองของแต่ละคนนะแต่พอดูไปดูมาแล้วมันแบบเอ๊ คือถ้าคุณสังเกตจากปกทางขวาได้เนี่ยปกที่มันอยู่ตรงเนี้ยที่เราเห็นกันเนี่ยคุณจะเห็นเกตว่าเอ๊ะที่พี่พูดมานี่มันใช่เหรอพี่อะไรแบบเนี้ยแต่อันนี้พูดต่อครับผมคุณไปดูตัวของตัวไอตัวของตัวอย่างเก่าก่อนแล้วคุณจะรู้ว่าทำไมใครแล้วคุณจะคิดอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะพูดถึงวีรกรรมของซีรีส์บังเวิร์ดกันนะครับในเวอร์ชันนี้นะครับเราก็รอดูกันนะครับโอเคสำหรับเรื่องนี้นะครับถามว่าสามารถดูแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่ไหนบ้างนะครับเรื่องนี้นะครับเราสามารถดูแบบลิขสิทธิ์ได้ที่เดียวตามที่ผมพูดไว้ว่าเรื่องนี้มันไม่มี LC ในไทยฉันสามารถดูได้ที่เดียวก็คือตัวของ Crunchyroll นะครับผมแต่ถามว่าตัวของเรื่องของบางเมิร์เนี่ยจะมีเรื่อง LC ในอนาคตไหมก็ตอบว่าสักวันหนึ่งหรือน่าจะมีแหละครับแต่ตอนนี้ก็คือมีแค่ Crunchyroll นั้นและเรื่องนี้ไม่มีซับไทยนะฉันนะครับคุณอยากจะงมดูก็ดูซับอังกฤษได้นะครับตามนั้นแหละโอเค ผมแนะนำนะครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องอุดหนุนของลิขสิทธิ์นะครับผมนะถามว่าถ้าคุณอยากจะดูเถื่อนอะไรก็ตามผมก็ไม่มีปัญหาแล้วครับแต่แค่คุณยังมาเสนอบนสาธารณะก็ได้แหละนะครับตามนั้นแหละก็เรื่องนี้นะครับสามารถดูได้ที่ตัว Crunchyroll นั้นก็ตอนนี้คือเราสามารถดูได้แบบเราไม่ต้องไปมุดอะไรขนาดแล้วด้วยฉันก็อุดหนุนของเสียเยอะนะครับตามนั้นแหละโอเคขอบคุณมากสำหรับตัวของ Crunchyroll นะครับเพราะตอนนี้คือยังไม่มีแบบยังไม่ค่อยมีซับไทยยังเป็นทางการก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมเลยยังไม่ถึงขั้นแบบในระดับที่แบบต้องแนะนำอะไรขนาดนั้นเท่าไหร่นะครับตามนั้นโอเค มาสำหรับความคาดหวังของซีรีส์บังเมอร์เนี่ยซีรีส์บังเมอร์เนี่ยผมบอกกันนะครับบอกบังเมอร์เนี่ยเป็นซีรีส์ที่ในตอนแรกอะพวกเราอะไม่ได้คาดหวังกับมันเลยนะอันนี้พูดตรงๆครับเราไม่ได้คาดหวังกับมันเลยอาจจะเป็นแนวแบบหุ่นยนต์ที่เราโดนแซวว่าเป็น Armored Core หรือเป็นกันดั้มที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ที่เราแซวกันอะที่ผมแซวกันแต่ว่าคนอื่นไม่รู้นะที่ผมแซวกันว่าเป็นแนว Armored Core ที่บ้านหรือเปล่านะเป็นแนวขับหุ่นยนต์ต่อสู้กันเรื่องราวมิตรภาพระหว่างชายชายเป็นแนวชายชาตรีชายเกเรอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเฮ้ยอาจจะเป็นแนวการเสนองานกันไปได้นะคือใน trailer ตอนนั้นมันเป็นอย่างนั้นจริงนะอะไรตอนนั้นนะครับผมตอนนั้นก็เลยกลายเป็นซีรีส์ที่ไม่ได้น่าสนใจขนาดนั้นเท่าไหร่ของผมแต่ถ้าในความรู้สึกผมคือถ้าเป็นซีรีส์ที่เป็นแนวหุ่นยนต์อะไรก็ดีได้ผมว่าน่าจะเป็นซีรีส์แนวหุ่นยนต์ที่ ผมว่าน่าจะเป็นซีรีส์ที่มันมีความหลากหลายมากขึ้นนะครับในมุมมองผมก็ขอให้มันเป็นซีรีส์ที่ดีแล้วกันในตอนแรกนะครับตามนั้นโอเคโดยทำ Cygames Pictures เริ่มมีเขาล่างอะไรแปลกๆไหมคือ Cygames Pictures นะครับผมมาเป็นโซโลที่เรื่องของงานแอนิเมชันหรือเรื่องของลิขสิทธิ์ของเรื่องงานอะไรต่างที่เขาก็ชอบโยนงาน original ของตัวเองไปให้โซโลอื่นแล้วทำเป็น Cygames Pictures นะ Cygames original นะที่เช่นของ PA Works เป็นตัวอย่างชัดเจนมากนะครับตอนนั้นแหละฉันอะตัว Cygames Pictures ตอนนี้ก็กลับมาทำแนว original ของตัวเองอีกครั้งหลังจากที่เขาเคยทำตอนสมัยน่าจะเป็นมาเลเฟนมั้งนะครับตอนนั้นแหละหรืออะไรก็ตามล่าสุดเนี่ยแหละเรื่อง Princess Connect ตอบได้แล้วนั่นแหละครับผม เคตรงนี้แหละแต่ Princess Connect เขาบอกก่อนนะมันไม่ใช่เรื่องเกม 100% นะตามบอกนะครับตอนนั้นแล้วก็มีตัวของอุมะ Road to the Top ที่เป็นงานแอนิเมชันล่าสุดแต่อันนี้พูดตรงครับเรื่องงานแอนิเมชันเรื่องนี้ Cygames Pictures สุดยอดอยู่แล้วถ้าคนโดยเคสล่าสุดอย่างเช่นตัวของอุมะซึเมะ Road to the Top นะครับแล้วก็หนังโรงในอนาคตด้วยของอุมะก็ต้องบอกว่าโอ้ไม่ทำให้ผิดหวังเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เรื่องแอนิเมชันผมไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าดู trailer แล้วก็น่าสนใจใช้ได้เลยเรื่องแอนิเมชันนะครับโอเค มาตัวของผู้กำกับและคนเขียนบทนะครับผู้กำกับเรื่องนี้เป็นผู้ช่วยคนเขียนบทนะครับผมผู้ช่วยคนกำกับนะก็คือผู้กำกับเขาอาบาริมาซามินะครับจากซีรีส์บาร์บีกัมไคสิตนะครับผมอันนี้เก่ามากนะครับผมกันดั้มบิไฟเตอร์นะครับเคียวไคสกิแล้วก็กับบิวกันดั้มบิวมันตาเวิร์สนะครับผมเมตาเวิร์สนะซึ่งตัวของผู้กำกับคนนี้คือคนดีไซน์หุ่นยนต์นะครับกันดั้มอะไรก็ตามซึ่งนะว่าเป็นบุคคลในตำนานของการหุ่นยนต์เหมือนกันนะครับตามนั้นแหละก็ได้มากำกับเรื่องนี้ผู้ช่วยกำกับครับผมมิเกฮาระคัตสึยะนะครับคนเขียนบทครับโคโนยางิเคียโกะครับจากซีรีส์เซรูเดอะเยเกอร์นะครับพิชิตการล่าแวมไพร์แล้วก็ผู้กล้าโลกผงาด3ภาคนะครับผมตามนั้นก็ เอาจริงคือเรื่องของคนเขียนบทอะเราอาจจะไม่เข้าใจเขาไหนเพราะว่าล่าสุดของเขาคือผู้กล้าโลกภาค3ซึ่งมันก็นะ <laughs> ตามที่เราได้รู้กันดีนะครับแต่ว่าซีรีส์นี้อาจจะเป็นซีรีส์ที่ในความรู้สึกผมมันเป็นซีรีส์ที่น่าจะน่าสนใจอะไรบางอย่างก็ได้เพราะว่า trailer มันอาจจะเป็นซีรีส์น่าติดตามได้แหละเนี่ยไม่ใช่อยู่ดีมาเอะใจอะไรก็ตามคือถ้าคุณดูเรื่องนี้คุณน่าจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าผมก็พยายามพูดกันว่าเอ้ยสิ่งที่เราคิดในตอนแรกมันเป็นอย่างนี้จริงนะก่อนที่เราจะมาเจออะไรแบบนี้ในปกเนี้ยนะครับผมตามนั้นแหละโอเคก็ไม่เสียครับเราจะพูดถึงความรู้สึกจากรับชมนะพูดคุย3ตอนแรกแบบไม่ spoil เนื้อหานิดนึงนะแต่อันนี้ผมก็จากใจผมนิดนึงนะก็คือจริงๆแล้วอ่ะการที่ผมพูดไม่ spoil เนื้อหาเพื่อเป็นการที่แบบว่าคนที่อยากจะรู้แบบไม่ spoil แล้วป่าได้แต่ว่าบางทีผมก็ต้องมีการพูดถึงเนื้อหาบางอย่างเพื่อให้คนดูเข้าใจนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่าซีรีส์นี้อาจจะเป็นซีรีส์กรณีพิเศษได้ที่กูจะพูดแบบ spoil นิดนึงนะครับตามนั้นแหละโอเค มาครับผมก็ เรามาพูดถึงความรู้สึกจากเราพูดถึง3ตอนแรกของซีรีส์นี้นะครับเรื่องราวนะครับผมพูดไปแล้วก็คือเรื่องราวของดีสมิธนะครับผมนักบินกองทัพสหรัฐได้ครับไททันนะครับออสเตรที่คุ้มทุกคนเกาะแล้วคายมนุษย์นะครับผม และได้พบกับอิซามิอาโอะครับนักบินฝีมือดีจากญี่ปุ่นครับผมก็เรื่องราววันนี้ของซีรีส์นี้นะครับโอเค สั้นๆง่ายๆนะเอาล่ะคะแนน ML อันนี้ DB อันนี้นะครับผมในณตอนนี้นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่กระแสคนดูหรือคนที่มาดูอนิเมะซีรีส์นี้ยังน้อยอยู่นะครับเพราะดูจากยอดผลโหวตอะไรต่างที่ ML นี่แค่1,600เองนะครับ1,600เองแล้วก็1,000คนนะอันนี้ DB อันนี้นี่แค่ประมาณไม่ถึง100คนด้วยซ้ำนะครับผมตัดได้ใช้แล้วนี้ก็ต้องรอดูกันทีนะโอเค ML นะตอนนี้ครับ 7.6 ครับผมคะแนนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะอันนี้ DB ครับ 4.60 ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีเหมือนกันนะครับแล้วก็ Analyst นะครับผม 67% ครับทำมันเป็นน้อยจังวะนะครับตามนั้นแหละก็ ในคะแนนเรื่องนี้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจใช้ได้เลยนะครับสำหรับเรื่องนี้นะโอเคประมาณนี้นะครับเอาละ ลองหน่อยใจไปนึงนะโอเค3ตอนแรกของซีรีส์นี้เป็นไงบ้างนะครับ โอเคเรามาพูดกันเลยนะกับ3ตอนแรกของซีรีส์นี้นะครับ ยังไงดีผมจะพูดยังไงกับมันดีนะครับผมตอบคนที่ดูซีรีส์นี้แล้วก็มาพูดคุยความรู้สึกหลังจากดูก็ได้นะครับตามแล้วแหละโอเค มาสารภาพตรงๆนะคือสำหรับผมอะผมไม่ได้เป็นคนที่เป็นติ่งแนวหุ่นยนต์กันดั้มแบบตัวของอามาคอส หรือเอาคาเลอีโวผมที่ผมเคยดูมาตลอดในแนวหุ่นยนต์หลายๆเรื่องก็ตามอะผมไม่ได้เป็นคนที่เป็นติ่งหุ่นยนต์ขนาดนั้นแต่ว่าสิ่งที่ผมอะชอบในการนำเสนอความเป็นแบบอย่างเงี้ยคือผมไม่ได้ไปติ่งหุ่นยนต์แต่ว่าสิ่งที่ผมต้องการจากในหุ่นยนต์แล้วผมรู้สึกว่าผมต้องการก็คือเรื่องราวของการนำเสนอการต่อสู้ของหุ่นยนต์เรื่องราวตัวละครเรื่องราวความแบบปมประเด็นปริศนาตัวละครเรื่องราวของดำเนินเรื่องที่ให้ผมรู้สึกได้ซึ่งเอาตรงคือหลายๆซีรีส์ที่ผ่านมามาคอสก็มีภาคหนึ่งที่ตอบโจทย์ซีรีส์ตอบโจทย์ความรู้สึกกับผมมีกันดั้มในหลายๆภาคที่ก็ตอบโจทย์ความรู้สึกกับผมนะก็ตามอะไรเนี่ยผมก็เลยแบบอาจจะเป็นซีรีส์อาจจะเป็นคนที่แค่ดูซีรีส์แนวหุ่นยนต์แล้วขอให้มันเป็นซีรีส์ที่ดีแล้วผมรู้สึกว่าผมก็รู้สนุกแค่นั้นอะซีรีส์ที่ดีในมุมมองผมแค่นั้นแหละผมไม่ได้เป็นคนที่ติดตามซีรีส์กันดั้มไม่ได้มีความรู้อะไรขนาดนั้นอะไรเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะมาพูดคุยในร่างของการแบบในการรีวิวต่างผมเคยพูดในตัวของกันดั้มอยู่แล้วว่าผมไม่แค่คนคนหนึ่งผมไม่ได้เป็นคนที่เรียนรู้ไม่ได้เป็นคนที่เรียนรู้โลกของกันดั้มโลกของหุ่นยนต์อะไรอย่างนั้นแต่ผมคือคนคนหนึ่งที่ผมยังต้องการให้ซีรีส์เรื่องหุ่นยนต์ทุกเรื่องอะตอบโจทย์ตัวผมไม่ได้ซึ่งกันดั้มกับมาคอสก็เคยทำมาแล้วอะไรประมาณนี้นะครับผมตอนนั้นหลายๆในภาคหลายๆภาคเลยแบบภาคที่ผมชอบอะไรนะประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะผมอะถ้าจะพูดถึงบางเวิร์เนี่ยผมจะพูดถึงเรื่องข้อมูลหุ่นยนต์ได้ไม่หมดหรอกเพราะเนื่องจากว่าบางอย่างในรายละเอียดของข้อมูลบางอย่างคนที่เป็นสายหุ่นยนต์น่าจะรู้กันแต่สำหรับผมมันแค่ผู้ชมธรรมดาที่ผมต้องการแค่ให้มันเป็นซีรีส์ที่ดีแค่นั้นอะนะครับผมตัดแล้วแหละโอเค ซีรีส์บางเวิร์เป็นไง ในมุมมองผมอะในตอนแรกอะตอนที่ผมเคยพูดไว้อะในตอนแรกมันเป็นซีรีส์แนวแบบ แนวหุ่นยนต์มิตรภาพกันที่เราได้เห็นการมีซีรีส์ต่อสู้เหมือนแนวแบบหุ่นยนต์ Armored Core ที่แบบเราเรียกมันง่ายๆที่สุดนะหุ่นยนต์ Armored Core เป็นแนวหุ่นยนต์ที่เราเคยเล่นเกมกันอะไรเนี่ยคือมันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้เนี่ยแต่พอแบบ เราพอที่เราดูไปดูมาสักพักนึงอะคือในตัว trailer มันไม่ได้บอกอะไรมาก่อนเลยนะครับไม่ได้บอกเลยว่าสิ่งที่เราต้องสู้คืออะไรมันเป็นเรื่องราวมิตรภาพอะไรเฉยมัน ไม่ได้พูดอย่างนั้นอะแต่ว่าพออันนี้ไม่ได้เนี่ยฉายไปตอนแรกไปซึ่งอันนี้ผมต้องชื่นชมการตลาด Cygames นะครับว่ามึงปิดมิดมาก เพราะที่จริงแล้วว่าตัวของบางเวิร์เนี่ยเป็นซีรีส์ที่เคยมีรอบสื่อมาก่อนในช่วงประมาณเดือนธันวาพฤศจิกายนเนี่ยแหละที่มีรอบสื่อและมีแบบมันจะมีรูปภาพของofficial ของไอทวิตเตอร์เนี่ยแหละนะครับผมที่บอกโพสต์รูปตัวละครในตามที่แบบมึงปิดแบบแน่นมากอันนี้ก็ต้องชื่นชมการตลาดของ Cygames นิดนึงว่ามึงปิดแน่นมากนะครับเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนแรกอะใน10นาทีแรกอะในช่วงแบบแรกๆในช่วงแรกๆในตอนแรกอะผมเข้าใจเลยว่าน่าจะเป็นซีรีส์แนวแบบ แนวหุ่นยนต์กันดั้มที่เราเคยดูกันนะก็คือมีเราก็ฝึกซ้อมอยู่ดีอยู่ดีก็มีแบบอะไรมันลุกลานมีมนุษย์ต่างดาวลุกลานมาทำลายโลกมานี้มาต่อสู้แล้วเราแบบสู้ไม่ได้อะไรก็ตามเหมือนแบบโดนเหมือนโดนยึดครองโลกตามเหมือนแนว battle แนวหุ่นยนต์ที่บอกว่าหรือแนวแบบฮีโร่ต้องกู้โลกอะไรตามในตอนแรกที่เราเห็นว่าเอ้ยอาจจะเป็นแนวที่ต้องต่อสู้กับพวกแบบต่อสู้กับมนุษย์ต่างดาวต่อสู้กับเครื่องจักรแปลกๆที่อาจจะเป็นซีรีส์ต่อสู้เสนอมากซึ่งผมบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าการต่อสู้ของซีรีส์บางเบิร์ดเนี่ยที่ Cygames นำเสนอมาเนี่ยทำได้ดีมากนะครับงานแอนิเมชันนี่แบบ ไม่ทำให้ผิดหวัง คือพูดง่ายๆว่า Cygames ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ เพราะว่าเขาก็ทุ่มกับงานแอนิเมชันทุกตัวของเขาอะนะแล้วอันนี้ไม่ทำให้ผิดหวังจริงก่อนนะครับผมไม่ทำให้ผิดหวังจริงผมยังไม่พูดถึงในเรื่องมันเกิดอะไรขึ้น แต่มันยังไม่ทำให้ผิดมันไม่ทำให้ผิดหวังจริงว่าการนำเสนองานแอนิเมชันที่ตัวของซีรีส์สร้างขึ้นมานี่ทำให้รู้สึกสนุกกับการต่อสู้ของความเป็นแนวหุ่นยนต์สู้กันอะไรเนี่ยที่มันแบบอาจจะมีความแบบช้าๆกว่ามันด้วยอยู่แล้วนะตามนั้นนะครับผมตามนั้นแหละใน10นาทีแรกเราเห็นการเลือกรายต่าง พอ 20นาทีตัดไปอยู่ดีมันเริ่มแบบเอ๊ะมันเริ่มแปลกๆแล้วว่ายังไงวะอะไรเงี้ยพอหลังจากนั้นเป็นมาในช่วงวิเซียวทีถัดมา มีไอ้นี่โผล่มา <laughs> เท่านั้นแหละโอเครู้เรื่อง โอ้โห มาแล้ว คือ ในความรู้สึกผมอะบางเวิร์ดคือแบบอย่าคือเราดูไป10นาทีแรกโอ้เอ้ยน่าสนใจดีว่ะพอดูไปสักพักหนึ่งคือแบบเฮ้ยเริ่มไม่ใช่แล้วว่ะมันมีอะไรวะอะไรแบบเอออะไรเงี้ยเฮ้ยเครียดเราโดนหลอกอย่างเงี้ยคือมันเป็นซีรีส์ที่แบบเอาจริงคือใครอาจจะคิดว่าไม่โดนหลอกหรอกอะไรเงี้ยแต่ ในความรู้สึกพวกเราอะที่พวกเราที่ดูบางเวิร์ดมาคือแบบผมก็เลยตามข้อมูลมาว่า trailer มันเป็นอย่างนี้มีการโพสต์รูปแบบดีไซน์หุ่นยนต์มาคือแบบเฮ้ยจะเป็นแนวหุ่นยนต์อย่างนี้เปล่าแต่พอดูมาสักพักเอายี่อยู่ดีตัวประหลาดผมอะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเป็นแนวอย่างนี้เหรอโอเคโอเคเลยเนี่ยแต่พออีกสักพักนึงคือแบบฮะ เอาอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ยเอาอย่างนี้เลยใส่เกมคือประมาณนั้นเลยเว้ยแล้วสักพักหนึ่งกูแบบโอ้โหกูสัมผัสได้ถึงความเก่าแก่ของแม่แนวหุ่นยนต์โอ้โหมีแนวหุ่นยนต์เสียงแปลงร่างมีเพลงประกอบคนร้องเพลงฟังโอ้โห แม่งใช่เลยอ่ะแม่งคือซีรีส์แบบคลาสสิกชิบหายอ่ะคือผมพูดก่อนนะครับว่าซีรีส์แนวหุ่นยนต์เรื่องนี้อาจจะเป็นซีรีส์ในสัตว์ตอนแรกอะบางเวิร์บอาจยังไม่ดีขนาดนั้นสำหรับผมมันเป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างเฉยๆแต่มันมีส่วนที่น่าสนใจเว้ยแต่ เราสัมผัสได้จากซีรีส์บัมเบิร์ดที่เราเห็นมาก็คือความคลาสสิกในการเสนอ ซึ่งผมพูดเลยนะ เฮ้ยมันน่าติดตามวะ <laughs> เฮ้ยมันน่าติดตามนะบางเวิร์ดมันซีรีส์ผมแบบถึงแม้ผมจะมองว่ามันธรรมดาแต่ผมแอบดูสนุกกับมันวะถึงแม้เรื่องของการซีนงานแอนิเมชั่นอาจจะไม่ถึงขั้นตอบโจทย์ขนาดนั้นนอกจากว่าเป็นแนวต่อสู้ตีปี้บ้างแล้วก็จบไปนะตอนนี้นะอาจจะมีความอลังการในด้านของงานแอนิเมชั่นซึ่งอันนี้ก็ต้องชื่นชมจริงแต่ว่าอันนี้ต้องพูดก่อนว่าซีนต่อสู้ที่ผมรู้สึกว่าผมยังประทับใจนะตอนนี้ยังไม่มีนะครับเพราะตอนนี้มันก็เป็นการปูเรื่องราวนั่นแหละแต่ผมรู้สึกติดตามมันว่ะรู้สึกเหมือนสนใจติดตามมันผมอยากเห็นความคลาสสิกมันผมอยากความเจ๋งที่ Cygames นำเสนอมาเนี่ย แล้วสิ่งที่คนอยากคุมรู้เลยนะว่าหลังจากที่มันเปลี่ยนโปสเตอร์ไปเนี่ยคุณรู้ไหมว่าผมรู้นะครับว่าคุณน่ะจะโฟกัสคุณอยากจะมาดูแบบคนจะมาดูเพิ่มขึ้นเพราะอะไรไอหามันมี waifu <laughs> ตามนั้นแหละเพราะในช่วงแรกๆอ่ะในช่วง trailer ที่ออกมาน่ะมันมีแค่2ตัวละครก็คือไอตัวแบบมันไง มันมีแค่ตัวของอาโอกับตัวสมิธอ่ะมันยังไม่มีตัวของบาร์เบิร์ดมันยังไม่มีตัวของพวกแบบไอเนี่ย waifu 4คนอยู่ข้างล่างเนี่ย waifu เนี่ยที่มีตัวละครหญิงโผล่มาเนี่ยมันยังไม่มีเว้ยแต่พอหลังจากฉายแบบมาประกาศ trailer ใหม่มาโอเคเอาละมึงมี2สิ่งที่มึงดูมึงดูแล้วก็คืออ่ะบัมเบิร์ด2 waifu <laughs> แน่นอนคือมึงมาดูซีรีส์นี้เพราะอะไรอ่ะอย่างแรกอ่ะมึงมาดูเนี่ยหุ่นยนต์มาโคสกันดั้มที่เรารู้จักกันอ่ะ มึงมาดูเพราะอะไรอ่ะหุ่นยนต์ส่วนหนึ่งไอ้อย่างนึงคืออะไรอ่ะ waifu ใช่ waifu นี่ไงซีรีส์นี้มี waifu แล้วตามนั้นครับผม waifu เต็มเลย <laughs> โอเค พอหลังจากเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่มันเปิดมาอย่างนี้ปุ๊บนะกระแสเรื่องเนี้ยผมพูดถึงเรื่องกระแสนึงนะกระแสเรื่องนี้คือแบบ มึงไปเช็คยอดวิวเพลงเปิดมาเลยนะล้านหนึ่งแล้วนะคือแบบเฮ้ยคือมันไม่ใช่เล่นๆหรอกบางว่าซีรีส์นี้คือเป็นซีรีส์ที่ไม่ใช่เล่นหรอกครับซีรีส์นี้มีกระแสในญี่ปุ่นแบบสุดตัวนะครับแต่เรื่องต่างประเทศอันนี้ต้องว่ากันอีกทีนึงนะแต่ซีรีส์นี้ญี่ปุ่นแม่งโคตรดังนะครับ คือแบบเฮ้ย ไซเกมนี่มันต้องชื่นชมไซเกมเพราะว่าการตลาดของคุณทำได้ดีมากในการตีตลาดของคุณที่ทำให้ซีรีส์นี้กลายเป็นซีรีส์ที่ดังได้ในญี่ปุ่นแต่ว่าเรื่องนี้ไกลจริงเราว่ากันอีกทีหนึ่งนะตอนนั้นนะครับผมแล้วก็ด้านของเรื่องเราพูดกันอีกทีแล้วตอนนี้ก็เป็นเรื่องของการต่อสู้เพื่อกอบแบบกอบแบบโดยการปกป้องโลกจากพวกแบบหุ่นยนต์แบบประหลาดอะไรก็ตามเนี่ยณตอนนี้การปูตัวละครมันก็เริ่มมีอะไรที่น่าสนใจมากขึ้นในสามตอนแรกเพราะว่ามันมีตัวละครหนึ่งผมมาซึ่งมันน่าสนใจอย่างหนึ่งคือถึงแม้ว่าด้านคลีนต่อสู้ด้านเนื้อหายังไม่มีขนาดแล้วก็มีตัวละคร waifu โชว์ความน่ารักโดยเฉพาะแบบ สารภาพตรงๆนะผมรู้สึกแบบผมชอบคาโตมิยุอะ <laughs> ที่เป็นสายแบบ สายบำรุงอะที่เป็นนักซ่อมที่ชอบแบบชอบหุ่นยนต์ชอบ TS อะผมเรียกเนื้อเรื่องมันแล้วกันคือตัวของ TS เนี่ยชอบ TS ในการแบบโอ้ยต้องต่อสู้อะไรเนี่ยแล้วก็มีซีนเขินน่ารักน่ารักตอนที่สามก็บอกโอ้ยมียูน่ารักอะไรอย่างเงี้ยนะครับตอนนั้นแล้วก็ตัวละครลูลูเนี่ยตอนนี้ก็เพิ่งโผล่หน่อยแล้วก็มี service ซึ่งนี้นะครับมีการตลาดใหม่นะครับ service นั่นไงชัดเจน <laughs> ใส่เกมมึงเอาทุกทีอย่างนี้จริงเว้ยคือผมเชื่อนะว่าในอนาคตอะซีรีส์บองเบิร์ดอะมันจะเป็นซีรีส์ที่มันไปได้ไกลกว่านี้อาจจะมีเกมอาจจะมีสินค้าเวลา figure แม่งออกเนี่ยแหละนะครับตอนนั้นฉันก็ณตอนนี้คือด้านของเรื่องก็มีการปูเรื่องราวตัวละครคือตัวละครหญิงนะตอนนี้อาจจะยังไม่มีบทบาทนะนอกจากว่าเรารู้บทบาทตัวละครแล้วว่าลูลูเป็นไงนะตอนนี้ลูลูก็เนี่ยผมขาวตรงนั้นแหละนะครับมีฮิบิกิเป็นหน้าที่อะไรมิยุก็ waifu ผมนะครับผมฮานาโกะคาเรนีน่าตอนนี้เป็นไงคือณตอนนี้คือบทบาทแต่ละตัวละครก็อย่างเช่นฮานาโกะนี่ยังเป็นบทบาทอีกสายหนึ่งคาเรนก็แล้วตอนนี้ยังไม่มีบทอะนะมีนีนาก็ตอนนี้คือเป็นหมออะไรเนี่ยมันก็มีบทบาทตัวละครที่น่าสนใจต้องปูนะตอนนี้อีกแล้วก็บวกกับตัวละครที่ตัวของ RO กับสมิธอีกที่มันก็ต้องปูอีกเพราะว่าตอนนี้คือเรื่องสมิธก็มาแล้วแล้วก็มีตัวของ RO ที่บอกว่า มีความเกี่ยวข้องกับตัวของบางเบิร์ดที่แบบ <laughs> โอ้ไม่อยากพูดว่ะคือ โอ้โหพอดูตอนสองไปคือแบบไอ้เหี้ยมันอย่างเกเรเลย โดยเฉพาะเพลงปิดแม่งอ่ะ โอ้โห คือ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงวะคือแบบแม่ง พูดแล้วขำอ่ะคือแม่งโคตรเกเรไว้ตอนสองตอนสามคือแบบมึงเกเรมากคือตอนสองแบบมีความเป็นเกเรอยากจะจับบาร์เวิร์ดอะไรสักอย่าง แล้วพอเพลงปิดแม่งแบบโอ้โหวิถีลูกผู้ชายเป็นอย่างนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยตามนั้นนะครับผมแล้วเนื้อเรื่องคือพูดตรงว่าอาจจะมีความอีหยังว่าด้านเนื้อเรื่องที่แบบอยู่ดีๆมึงเอาแบบหุ่นยนต์มาวิ่งแข่งกับคนก็แบบ <laughs> อะไรเงี้ยก็แบบมาวิ่งแบบฝึกซ้อมอะไรก็ตามก็เฮ้ยอะไรกันเนี่ยซีรีส์นี้มันก็เป็นซีรีส์ที่มันแอบแบบปัญญาอ่อนนิดนึงอะไรอย่างเนี้ยแต่ว่าผมรู้ว่าเนื้อเรื่องมันมีความน่าสนใจไว้เช่นเนื้อเรื่องตอนที่3ที่ตอนนี้ก็มีเนื้อเรื่องของลูลูโผล่มาด้วยที่เฮ้ยเนื้อเรื่องลูลูผมแอบน่าสนใจว่าเอ้ยพวกเขาจะเล่าไงเนี่ยว่าเนื้อเรื่องลูลูเพราะแต่ว่าณตอนนี้ก็คือ <laughs> แม่ คันนี่ซะแล้ว แล้วตอนนี้คือการตลาดของไซเกมนี่เต็มเลยอ่ะคุณมีคนหนึ่งดึงดูดผู้ชมแบบสายหุ่นยนต์ได้สบายๆเพราะตอนนี้มันโดนต้มแล้ว อ่ะเพลงเปิดเพลงปิดก็ดึงดูดผู้คนอีกดึงดูดคนละสายกันนะอันนี้พูดอย่างนี้มี waifu มันดึงดูดอีกไม่พอครับผมแล้วตอนนี้สายเกมตีตลาดอีกอย่างหนึ่งครับคันนี่ครับ ตีตลาดทุกอย่างจริงตบมือให้เลยโอ้โห <laughs> ตามนั้นนะครับผมก็ไม่มีอะไรคราวนี้3ตอนแรกผมไม่อยากพูดเยอะเท่าไหร่เพราะเนื่องจากว่าซีรีส์นี้คนดูในไทยยังน้อยนะแต่ผมพูดนะครับมีความน่าสนใจจริงแต่ตอนนี้สอบผมยังธรรมดาอยู่เพราะว่าสิ่งต่อสู้ซีรีส์นี้อาจจะไม่ขนาดนั้นเท่าไหร่นะตามนั้นครับผมงานแอนิเมชั่นพูดแล้ว Cygames สุดยอดครับซีรีส์งานแอนิเมชั่นทำได้ดีจริงนะส่วนเรื่องดีไซน์ตัวละครโอเค waifu ครับมิยุน่ารัก <laughs> ตามนั้น เอาละแล้วส่วนประกอบนะครับนับว่าพันดีหมดเลยครับตามนั้นเพลงเปิดไปปิดครับเพลงเปิดนี่เพลงเปิดสายหุ่นยนต์แบบความดักแก่เข้ามากำเนิดเรานี่สายคลาสสิกนี่เข้ามาเต็มที่เลยครับส่วนเพลงปิดครับชายชาตรีดูชายชาตรีฟังครับผมคือนี่คือเพลงวิถีลูกผู้ชายนะครับผมไปหาฟัง <laughs> ตามนั้นครับส่วน sound ประกอบตอนนี้โอ้เฮ้ยผมพูดก่อนนะ sound ประกอบของบางเมือนี่ไม่ใช่เล่นนะครับเพราะว่าเอาจริงคือคน sound ประกอบเดียวกันกับดอลฟันไลน์ที่ดอลฟันไลน์ sound ประกอบตอนนั้นก็ไม่ใช่เล่นนะอันนี้ก็ต้องรอดูว่าเราจับตามองแล้วกันว่า sound ประกอบเรื่องนี้จะขนาดไหนกันนะครับตามนั้นแหละโอเค เรามาสู่ภายในของซี Yuuki นะครับบาฮูสือบัมบัมเวิร์นะครับผม บาเวิร์ดนะครับผมเป็น ขอไปนะเป็นซีรีส์นะครับแนวแอคชั่นไซไฟ แนวแอคชั่นไซไฟหุ่นยนต์นะครับผมกับเรื่องราวที่เอาละเรามาพูดถึงเรื่องราวที่แท้จริงของซีรีส์บังเวิร์ดนะครับเรื่องราวที่แท้จริงของซีรีส์บังเวิร์ดคือเรื่องราวที่ในโลกยุคอนาคตที่วิทยาการทางด้านการทหารได้พัฒนาจนสามารถสร้าง TS นะครับผมก็ TS นะในคุดเกาะหน่วยหุ่นรบอัจฉริยะที่ขับเคลื่อนด้วยมนุษย์นับว่าเป็นก้าวใหม่ของมนุษยชาติที่ทำให้คนตื่นตัวและต่างก็พัฒนา TS ไปพร้อมกันพร้อมด้วยยุทธวิธีต่างๆในการฝึกรวมกันฝึกรวมกันกำลังเกิดขึ้นในเกาะอาฮูรัฐฮาวายนะครับ TS นี่ไม่ถึงไม่สื่อสารกันนะอันนี้แก่ละและอิซาอิมอาโอครับพลขับหุ่น TS นะครับแห่งกองกำลังป้องกันตัวเองที่ญี่ปุ่นนะครับผมของญี่ปุ่นเขานั้นเป็นตัวแทนของประเทศในการฝึกซ้อมร่วมรบกับลูอิสมิธนะครับผมนาวิกโยธินขับ TS จากสหรัฐนะครับผมและขณะที่ทั้งสองกำลังฝึกฝนต่อสู้นั้นก็ได้มีหุ่นยนต์ลึกลับปรากฏตัวขึ้นมาการมาถึงของหุ่นยนต์นั้นได้ทำให้ทหารจากหลายประเทศนั้นถูกโจมตีอย่างไม่ทันตั้งตัวและผู้ยามวิกฤตครั้งนี้พวกเขาจึงร่วมมือกันต่อสู้เพื่อปกป้องพวกพ้องและศักดิ์ศรีโดยที่ไม่รู้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้จะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้โลกนี้เปลี่ยนไปครับผมการเรื่องราววาดีของซีรีส์บางเบิร์ดในเวอร์ชั่นของจริงนะครับ <laughs> ตามนั้นนะครับผมโอเค ซีรีส์นี้สำหรับผมอ่ะเป็นซีรีส์เรื่องราวแนวแอคชั่นไซไฟ original ที่ ในตอนแรกอะนี่คือแนว original ที่ไม่ค่อยมีความสนใจนะแต่กลายว่าณตอนนี้กลายเป็นเรื่องแนว original ที่น่าสนใจที่สุดในซีซั่นนี้ซะงั้น กลายว่าการตลาดไซเกมพยายามปิดมิดทำให้ไซเกมซีรีส์นี้กลายเป็นซีรีส์ที่โคตรน่าจับตามองซะงั้นนะครับแนว original เรื่องนี้แล้วก็ขอให้เราดูว่าหลังจากนี้เป็นไงต่อไปเพราะตอนนี้คือสาวตอนแรกมันมีการปูทองนะอาจจะมีความเกเรในเรื่องอย่างมาบ้างเลยตามแต่ว่าสำหรับผมซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่ยังต้องมีการพัฒนาอีกหลายด้านครับเพราะเข้าใจอยู่เป็น original นะแต่สำหรับตอนนี้คือผมสนใจซีรีส์นี้เป็นอย่างมากเลยนะตอนนี้ครับตามนั้นแหละโอเคโต๊ะของบังเบิร์ดนะครับผมให้ที่ละ3ตอนแรกผมให้ 5.5 นะครับผมตามที่ผมพูดไว้แหละคือมันยังธรรมดาอยู่สมองแล้วค่อนไปทางโอเคเพราะว่ามันจะมีเนื้อเรื่องน่าสนใจที่มันก็เริ่มปูมามีเรื่องราวตัวละครสาวที่ตอนนี้กำลังเป็น waifu นะครับผมที่ก็เรียกว่ามีความน่าสนใจดีนะแต่สำหรับผมคือเรื่องแล้วตอนนี้อาจจะไม่มีขนาดนั้นเพราะว่าเรื่องราวสิ่งต่อสู้ที่ต้องต่อสู้พวกแบบไอ้พวกหุ่นยนต์อะไรต่างๆแท้จริงนะตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมอาจจะยังไม่จับจุดเลยผมยังไม่อาจแบบ enjoy กับมันมากขนาดเท่าไหร่อันนี้ก็ต้องเราดูว่าซีรีส์นี้จะเป็นซีรีส์ที่พัฒนาไปได้ไกลขนาดไหนในมุมมองผมนะแต่ณตอนนี้คือก็ธรรมดาอยู่นะครับสำหรับผมเนาะโอเคครับผมตัวของมังเวอร์ครับผมให้ 5.5 ใน3ตอนแรกมาสองไม้มาสองครับทุกคนครับถ้าเอาผมแนะนำไหม โอ้สำหรับซีรีส์นี้นะครับผมพูดเลยไงนะนี่คือแนว original ที่น่าจับตามองที่สุดในซีซั่นนี้ครับผมอย่างสังงั้นเลยนะคือแบบสังงั้นเลยอ่ะคือแบบสังงั้นทั้งนั้นอ่ะคือแบบไม่ได้ไงวะเรื่องนี้แต่อันนี้ก็ต้องพูดว่านี่คือน่าจับตามองจริงๆฉะนั้นลองไปดูสักครั้งหนึ่งถ้าไม่ชอบไม่เป็นปัญหาอะไรครับตามนั้นแหละเพราะตอนนี้มันก็มีแค่3ตอนแรกนะโอเค Yuuki Bakuhatsu Bang Bravern ครับผมให้ 5.5 เต็ม 10 ใน 3 ตอนแรกนี่ครับผมโอเคจบแล้วสำหรับการพูดคุยในซีซั่น Winter 2024เรื่องนี้ครับกับรายการ3ตอนแรกเป็นไงบ้างฮะครับถ้าชอบติดตามด้วยแล้วก็ขอฝากอาจารย์นะครับผมก็เรื่องหน้าจะเป็นนั้นก็ต้องติดตามชมครับผมโอเคส่วนนี้ก่อนบงใหม่เรื่องหน้าครับฝันดีครับบ๊ายบาย